ครับสวัสดีครับวันนี้เรา มาเจอกันอีกคลิปนะเป็นคลิปสุดท้ายของการออกแบบระบบสุขาภิบาลระบบไฟฟ้าและระบบสุขาภิบาลของ บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับตอนนี้เราเอารายละเอียดทั้งหมดที่เรา ถอดปริมาณ อุปกรณ์นะครับแล้วเอามาทำเป็น บี โอ คิว ของระบบ สุขาภิบาลกับระบบไฟฟ้าซึ่งระบบไฟฟ้าก่อนหน้านั้นผมได้ทำไปแล้วทีนี้เรามาดูของระบบสุขาภิบาลกับระบบท่อน้ำขนนะครับแล้วก็เรามารวมทั้งระบบไฟฟ้าและระบบสุขาภิบาลว่าการปริมาณราคาทั้งสองระบบของ บ้านทาวน์สองชั้นที่เราออกแบบนั้นนะมันใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้เรามาดู ของระบบ สุขาภิบาลก่อนนะเป็นหัวข้อที่สองต่อจาก ระบบไฟฟ้าซึ่งระบบไฟฟ้าเป็นหัวข้อที่หนึ่งซึ่งเราได้ ทำไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูหัวข้อที่สองซึ่งหัวข้อที่สองก็มีระบบน้ำดีนะครับระบบน้ำดีที่เราถอดปริมาณของวัสดุก็มีพวกท่อนะครับท่อน้ำดีเราใช้ท่อ พี วี ซี สิบสามจุดห้า นะครับ มันก็มีขนาดเท่าไหร่บ้างมันก็จะมีขนาด หนึ่งนิ้วนะครับหกหุนสี่หุนนะครับ ทีนี้อันนี้คือปริมาณที่ผมใส่ไปให้แล้วก็ ราคาวัสดุซึ่งผมเอาอ้างอิงจากใน Google หรือในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งบางทีเพื่อนๆอาจจะไปซื้อตามร้านมันที่อาจจะถูกกว่าราคาผมหรืออาจจะแพงกว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆที่ ไปหาซื้อพวกวัสดุพวกนี้เพราะฉะนั้น ราคาพวกนี้ที่ผมใส่ไว้ก็เป็นราคากลางๆซึ่งจะเอามาจาก Google นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ใส่ ปริมาณไปแล้วว่าท่อสี่หุนมีกี่เมตรท่อหุ่นมีกี่เมตรซึ่งในคลิปก่อนๆในการ หา ค่าแรง ว่าค่าแรงและค่าวัสดุรวมเหมือนกัน หาว่าแต่ละตัวมาได้ยังไงซึ่งอันนี้อันนี้ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะจำได้นะครับถ้าจำไม่ได้อาจจะย้อนกลับไปอยู่ ดูในคลิปก่อนๆก็ได้นะครับอันนี้ซึ่งผมใส่รายละเอียดไปหมดแล้วนะครับทีนี้มาดูพวก clamp และ support นะครับของท่อเวลาเราเดินเดินท่อเนี่ยเราก็จะมี clamp พวก support แล้วก็พวกอุปกรณ์ในการเดินท่อพวกอุปกรณ์ในการเดินท่อและอื่นๆเนี่ยหมายถึงว่าคือพวกข้องอ fitting ทั้งหลายแหล่นะครับพวกกาวทาท่ออะไรพวกนี้นะครับเราก็จะ <coughs> เป็นการเหมาเหมาเวลาเราคิดเราก็เอาจำนวนค่าวัสดุทั้งหมดนะครับของจำนวนท่อแล้วก็คูณด้วย อาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ support support clamp พวก support อะไรเงี้ยพวกพวกนี้อาจจะแพงกว่าพวก fitting นะครับ <coughs> นั้นผมก็เอาจำนวนท่อปริมาณ จำนวนท่อหมายถึงราคาท่อทั้งหมดนะครับมาคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ผมเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณนะครับส่วนไอ้พวกอุปกรณ์ในการเดินท่อ fitting เนี่ยผมใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณนะครับอันนี้อาจไม่ตายตัวนะครับถ้าเราดูแบบแบบมีรายละเอียดเยอะในการเดิน พวก support พวกอุปกรณ์พวกนี้อาจจะเยอะตามตัวนั้นเพื่อนๆอาจจะคูณ พวกเปอร์เซ็นต์มากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับ แต่นี้ผมก็เอากลางๆก็คือที่ ก็ก็อยู่ประมาณนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ พอมีระบบน้ำดีมันจะมีสองอย่างระบบน้ำของระบบน้ำดีกันเดินท่อ พี วี ซี นี้คือเดินพวกในตึกส่วนพวกท่อ เอส ดี พี อี พี เอ็น สิบ นี่คือเป็นการฝังใต้ดินนะครับซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราฝังใต้ดินนี่คือราคาที่ผมใส่ไว้ให้นะครับแล้วก็มีพวกบอลวาล์วนะครับขนาดเท่าไหร่ผมก็ใส่จำนวนไว้ให้นะครับ มี stop valve นะครับแล้วก็มีก๊อกสนาม ก๊อกอ่างล้างหน้าก๊อก sink นะครับถังน้ำดีนะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรกระถังอยู่ประมาณนี้นะครับ ซิงค์นะครับซิงค์ล้างจานนะครับความลึก สิบแปดเซนติเมตรก็หนึ่งซิงค์ผมก็ใส่จำนวนไปแล้วนะครับทีนี้อุปกรณ์ในการติดตั้งทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ในการติดตั้งทั้งหมดนะครับแล้วก็ก็คือเอาทั้งหมดของตัว ท่อ ของระบบพวกวาล์วพวก stop valve พวกก๊อกอะไรพวกนี้เอาราคาทั้งหมดมารวมแล้วก็คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้ ส่วนท่อน้ำทิ้งก็เหมือนกันนะครับก็ปริมาณทั้งหมดที่ผมถอดถอดไว้ในรายละเอียดที่เราที่ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นผมก็จะเก็บรายละเอียดมาใส่ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็มันจะมีท่อขนาดนิ้วสอง สองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วอะไรพวกนี้นะครับก็ clamp support ก็เหมือนกันใช้วิธีเดียวกันกับไอ้ท่อน้ำดีนะครับพวก floor drain นะครับ floor clean out ทีนี้ก็ตามด้วยสุขภัณฑ์และถังบำบัดนะครับสุขภัณฑ์ก็มีโถชั้นละหนึ่งตัวนะครับโถส้วมอ่างล้างหน้าสายฉีดชำระนะครับฝักบัว ถังบำบัดน้ำเสียนะครับ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรมันขนาดเท่านี้นะครับทีนี้ราคาในการติดตั้งเนี่ยมันจะอยู่ในการก่อสร้างซึ่งผมเคยอธิบายไปแล้วว่าก่อสร้างเขาจะจะมีการตอกเสาเข็มมีการเทลีนมีอะไรพวกเขา support เรานั้นราคาตรงนี้ก่อสร้างเขาจะคิดในส่วนของก่อสร้างนั้นเรามีแค่ราคาคือถังนะครับ ต่อไปก็มีพวกถังดักไขมันนะครับและอุปกรณ์ในการติดตั้งก็เหมือนกันแล้วก็จะมีปั๊มน้ำสองร้อย สองร้อยวัตต์นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมก็ใส่รายละเอียดไปให้ต่อไปเป็นหัวข้อที่ สามเป็นระบบท่อน้ำขนนะครับซึ่งเราก็จะมีท่อน้ำขนอยู่นิดหน่อยข้างหน้านะครับข้างหน้าสอง สองจุดข้างหลังหนึ่งจุดนะครับก็จะมีท่อสองนิ้วครับแล้วก็มี roof drain นะครับก็ผมก็จะใส่ไว้ให้แล้วก็จะมีเฟกนะครับที่เคยอธิบายไว้ให้นะครับว่าเท่าไหร่ทีนี้จำนวนนะครับแต่ละหัวข้อเรามารวมก็ตัวนี้ก็คือหัวข้อที่สามเราก็มารวมไปนะครับเนี่ยหัวข้อที่สามนะครับราคาหัวข้อที่สามส่วนราคาหัวข้อที่สองก็อยู่ประมาณนี้เราก็มารวมทั้งหมดนะครับ ของหัวข้อที่สองทั้งหมดนะครับ แล้วเรามารวมค่าแรงค่า วัสดุแล้วก็รวมทั้งค่าแรงค่าวัสดุก็เอาสองตัวมาบวกกันนะครับก็จะได้ค่าแรงและค่าวัสดุนะครับ ทีนี้เรามาดูหัวข้อ ข้างหลังนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำรับ คิดราคาเพื่อติดตั้งเองทั้งหมดนั้นเพื่อนๆก็เอาแค่หัวข้อนี้นะครับที่ผมเดี๋ยวผมจะไฮไลท์ไว้เป็นสีเหลืองก็แล้วกันนะครับเราก็ตั้งแต่หัวข้อหนึ่งถึงสามนั่นคือราคาทั้งหมดราคาทั้งหมดหมายถึงว่ารวมทั้งไฟฟ้าด้วยนั้นเรามาดูทีละหัวข้อค่าวัสดุก็คือเอา item ที่สาม item ที่สองแล้วก็ item ที่หนึ่งกับหัวข้อที่หนึ่งของไฟฟ้ามารวมกัน ก็จะได้ราคา นะครับก็จะได้ราคาของหมวดวัสดุทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือค่าแรงทั้งหมดทีนี้รวมค่าแรงค่าวัสดุก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับอันนี้คือในกรณีที่เราคิดแล้วเราทำเองนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆทำในรูปของบริษัทหรือผู้รับเหมาเป็นพวกห้างหุ้นส่วนอะไรพวกนี้นี่มันก็จะมี สามสี่หัวข้อที่ต้องโผล่ขึ้นมานะครับก็คือมีค่าอะไรบ้างการดำเนินการหรือค่าโสหุ้ยค่าโสหุ้ยคือค่าเดินทางค่าซื้อ ของค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรพวกนี้ต่างๆเราก็จะคิดค่าโสหุ้ยนะครับค่าโสหุ้ยปกติเขาจะคิดกัน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเอากลางๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เอาจำนวนตัวนี้นะครับตั้งแล้วก็คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับก็คือเอา จำนวน หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพัน นะห้าร้อยสิบสามบาทเนี่ยตั้งแล้วก็คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราคิดค่าส่งหุ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้ สองหมื่น กว่านะครับนี่คือ ในรูปของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนก็ต้องมี item ตัวนี้ทีนี้ราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราคิดก่อน เราคิดก่อนมูลค่าเพิ่มก็จะได้เอาสองตัวนี้มาบวกกันนะครับสองตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกันนะครับก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับนี่คือเป็นราคารวมของก่อนภาษีหรือก่อนแวตก็เรียกง่ายๆนะครับทีนี้ พอได้สองตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะมีมูลค่าเพิ่มก็คือบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ตัวนี้ตั้งนะครับ นะครับเอา สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด มันก็จะได้เป็นค่าแวตก็ได้เป็นจำนวนแวตนะครับ ที่เราต้องจ่ายเวลาเราไปเสียภาษีนะครับ เราต้องเสียภาษีรัฐเราก็ต้องคิด ตัวนี้ไปกับเจ้าของที่เจ้าของบ้านที่จ้างเรานะครับต่อไปเป็นราคารวมทั้งหมดไม่ใช่รวมทั้งหมดอย่างนี้นะครับรวมทั้งหมดก็ถึงว่าราคาก่อนภาษีแล้วก็ราคาบวกภาษีแล้วเอาสองตัวนี้นะครับมาบวกกันแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ นี่คือกระบวนการที่เราจะ นำไปเสนอราคากับลูกค้าถ้าเรา ทำในรูปแบบของบริษัทหรือผู้รับเหมาหรือห้างหุ้นส่วนนะครับเราก็ต้องคิดตรงนี้เพราะว่าเราต้องไปเสียภาษีให้กับรัฐนั้นเราต้องคิดมูลค่าเพิ่มกับ เจ้าของบ้านที่เราไปจ้างนะครับแล้วก็เราก็ต้องคิดค่าดำเนินการด้วยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำเองหมดเราคิดแค่ว่า ค่าปริมาณราคาบ้านที่เราสร้างเนี่ยค่า ไฟฟ้าและค่าระบบประปาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เราก็ใช้แค่หนึ่งถึงสามรวมกันเราก็จะรู้แล้วว่าเรามีงบประมาณอยู่เท่านี้เราต้องใช้งบประมาณเท่านี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยกว่าบาทนี่คือระบบไฟฟ้าและระบบสุขาภิบาลในบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นที่เราต้องมีงบอยู่ประมาณนี้นะครับ นะบ้านถึงจะแล้วเสร็จนะครับแต่ถ้าเราไปรับเหมาเราก็จะมีตัวพวกนี้งอกขึ้นมานะครับเราต้องคิดพวกนี้ กับเจ้าของบ้านนะครับถ้าเราไม่คิดเราก็ต้องจ่ายเองนะครับ พวกนี้เราต้องจ่ายเองเพราะนั้นเราต้องคิดจากเจ้าของบ้าน พวกรายการทั้งหมดนี้นะครับในรูปแบบของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะครับเพราะนั้นคลิปการปริมาณราคาระบบไฟฟ้าและสุขาภิบาลของ การออกแบบทาวน์เฮาส์สองชั้นที่เราออกแบบกันมาน่าจะคลิปนี้เป็นคลิปตอนจบน่าจะเป็นคลิปที่ยี่สิบก็การปริมาณราคาทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใส่ปริมาณให้เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางในการคิดนะครับแล้วเราก็จะได้รู้ว่า ราคาทั้งหมดที่เราจะทำโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะนั้นเราก็จะมีตัวเลขอยู่ในใจว่า ประมาณนี้เราใช้ ระบบไฟฟ้ามี โคมไฟประมาณนี้สวิตช์ประมาณนี้นะครับดีไซน์ออกมาประมาณนี้แล้วงบประมาณที่เราต้องใช้ก็อยู่ประมาณนี้เพราะนั้นเราก็จะ จำกัดงบของเราได้ว่าเราสมมุติว่าเราตีมีงบไว้สองแสน นะ มีงบไว้สองแสนเราจะทำเอง เราประมาณไว้แล้วได้แค่แสนเก้าแสนแปดแสนเก้าก็ยังเหลืออีกนิดหน่อยอะไรก็ไม่เวอร์ตาไม่เวอร์ไปจากงบที่เราตั้งไว้สองแสนก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเราไม่มี พวกการปริมาณราคาไม่มีแบบมีอะไรเราซื้อมาซื้อมาซื้อมางบอาจจะบานปลายพอเราไปเห็นอะไรสวยๆเราอาจจะซื้อมาติดตั้งนู่นนี่นั่นมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆดังนั้นงบก็จะบานปลายนะครับดังนั้นการทำปริมาณราคานี่คือการการจำกัด วงงบของเราไม่ให้มันเกินไป ที่เราตั้งไว้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อน นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ